สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา บอกเคล็ดลับง่ายนะครับในการกำจัดแมลงหวี่นะครับผมที่ได้ผล 1000% นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกำจัดแมลงหวี่นะครับผมจะมี4ขั้นตอนด้วยกันนะครับผม เราให้อันดับแรกนะครับ ให้เราหารังมาก่อนนะครับ ดูรังมันครับรังใหญ่มากนะครับ รังตัวนี้มันจะมาเกาะในสายไฟเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรังหนึ่งนะครับผม รังนี้นะครับก็จะมาเกาะอยู่ตรง หยักใยนะครับผม จะมีหลายรังนะครับผม อีกรังหนึ่งก็จะมาเกาะตรงเชือกนะครับ จะสังเกตได้ว่าแมลงหวี่ไม่ชอบเกาะตรงเชือกนะครับผม เคล็ดลับแรกนะครับ ในการกำจัดแมลงหวี่นะครับวิธีง่ายๆนะครับ ให้เราใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ฉีดนะครับ ข้อดีของยาฆ่าแมลงนะครับคือฉีดแล้วมันจะตายทันทีนะครับ แล้วก็รังที่เราเคยฉีดมันจะไม่มาเกาะอีกนะครับ เพราะจะมีกลิ่นติดในเชือกในอะไรนะครับผม ถ้าเราเอาถุงพลาสติกครอบมันแต่มันก็ตายนะครับ แต่มันตัวอื่นมันจะมาเกาะที่รังเดิมนะครับผม ให้เราใช้ ไบกอนนะครับ ฉีดเบาๆนะครับ ผมเอาไปใกล้ๆฉีดเบาให้โดนทุกตัวนะครับ สังเกตได้ว่า จะตายทุกตัวนะครับ ผม ถ้าเราฉีดโดนจริงๆจะตายทุกตัวนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับอีกรังหนึ่งนะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ ให้โดนทุกตัวนะครับ ผมจะสังเกตว่าแมลงหวี่จะตกลงมาตายนะครับ ตัวนี้รังใหญ่นะครับ ผมเยอะมากนะครับ เราจะลองดูนะครับ ฉีดเบาๆนะครับ ผมฉีดให้โดนทุกตัวนะครับ เบาๆ สังเกตดูนะครับ จะ มีบินออกมานิดเดียวนะครับ แล้วก็จะตกลงมาครับ ตัวไหนที่บินก็จะตกตายเลยนะครับ ผม ถ้าเราฉีดโดนทุกตัวนะครับ ฉีดเบาๆให้โดนทุกตัว แล้วแมลงหวี่จะ ไม่มาเกาะตรงที่มันเคยทำรังอยู่นะครับ ถ้าเราใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับผม ดูผลงานนะครับ ตกลงมาตายเพียบเลยนะครับ ผม อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ผมกำจัดโดยใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับแล้วมาดูวิธีที่สองนะครับ ผมไปชมกันครับ ครับผมวิธีที่สองนะครับ ก็ทำกับดักนะครับ ผมล่อแมงหวี่นะครับ ผมก็คือให้เราเอาอุปกรณ์นะครับ ก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ มีขวดเปล่าแล้วก็ถุงพลาสติกแล้วก็ ยางรัดของนะครับ ผม ให้เราตัดนะครับ ตัดขวดพลาสติกนะครับ ผม ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัดออกแล้วก็ ให้เรานะครับ เทน้ำทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ เติม น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ผมเพราะว่า น้ำส้มสายชูนะครับ สามารถล่อแมลงหวี่ได้นะครับ ผมแมลงหวี่มันจะชอบนะครับ ชอบกลิ่นเปรี้ยวๆนะครับ ผมกลิ่นน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ใส่พอประมาณนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้ ถุงพลาสติกนะครับผม ปิดไว้นะครับ เราครอบเลยก็ได้เพราะว่า มันจะได้ไม่ ใช้ถุงพลาสติกนะครับผม ครอบไว้นะครับแล้วก็ใช้ยางรัดนะครับ ครอบประมาณนี้นะครับ ให้ แล้วก็ใช้ยางรัดให้แน่นนะครับผมแล้วเราก็เจาะรูนะครับเจาะรูตรงกลาง เจาะรูเล็กๆนะครับผม เจาะรูพอให้แมงหวี่บินเข้าไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปวางล่อตรงที่มีแมงหวี่เยอะๆนะครับตรงที่เรา มีคนอยู่มีแมงหวี่อยู่นะครับผมแมงหวี่ก็จะบินเข้าไปในรูนะครับแล้วก็จะมากินน้ำส้มสายชูมันก็จะติดอยู่ใน กับดักเรานะครับผมอันนี้คือวิธีการที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทิ้งไว้นะครับว่า วิธีการนี้ใช้ได้ไหมครับ ไปรอชมนะครับ ครับผมวิธีการที่3ครับผมก็ทำกับดักเชือกนะครับโดยการเอาเชือก เป็นเชือกไนลอนนะครับผมมา ชุบกับน้ำมันนะครับผมเป็นน้ำมันพืชนะครับเทน้ำมันลงไปใน ขวดเก่าก่อนนะครับ แล้วเราก็เอา เชือกนะครับผมชุบน้ำมันนะครับผม ชุบให้เปียกเลยนะครับเป็นน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมนะครับผมของ เอาน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับผมมันจะมีกลิ่นหอมของ เขาเรียกว่าเป็นอาหารนะครับผมแมงหวี่มันจะชอบมานะครับก็ให้เรา เอา เชือกตัวนี้นะครับผมไปห้อยไว้ตามจุดที่แมงหวี่มันชอบอยู่นะครับ และแมงหวี่มันก็จะมาเกาะเชือกตัวนี้นะครับผม พอมันเกาะปีกมันก็จะเปียกน้ำมันมันก็จะบินไม่ขึ้นนะครับมันก็จะตายนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการที่3ของเรานะครับผม วิธีการสุดท้ายนะครับผมก็เป็นการกำจัดขยะนะครับเรามาดูกองขยะของเรานะครับผมอันนี้จะเป็น คุนะครับที่เราเก็บ ขยะนะครับขยะนี่จะเป็นพวกเปลือกแตงโมแล้วก็เปลือกมะม่วงนะครับผมสังเกตดูนะครับผมจะมีแมงหวี่บินขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับผม นี่แหละก็คือเป็นแหล่งที่อยู่ของ แมงหวี่นะครับผมมันจะมากินอาหารแล้วก็วางไข่นะครับให้เราเอาไปทิ้งนะครับผมไปทิ้ง ให้อยู่ห่างจากตัวบ้านนะครับ ไปทิ้งในป่าเลยยิ่งดีนะครับผมอย่าให้มีในบ้านนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแหล่ง อาหารของมันนะครับผมก็เราก็จะมีวิธีการ4ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการกำจัดแมลงหวี่นะครับผมได้ผล 100000% นะครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับลอง ทำตามได้นะครับผม ไม่ห่วงนะครับ <laughs> ครับผมสำหรับเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการกำจัดแมลงหวี่นะครับผมที่ได้ผล 1000% นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ